สวัสดีครับ พบกับหัดวิ่งกับบังนินะครับ EP ที่ 29/2 นะครับ สาเหตุที่เป็น 29 ก็คือ ตราบใดที่ยังไม่วิ่งนะครับ EP ก็จะยังค้างอยู่นะครับ <laughs> วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับ ที่เฝ้าลูกชายก็วันนี้น่าจะออกจากโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปฟิตเนส แล้วพรุ่งนี้จะไปวิ่งกันนะครับ ก็ไม่ได้วิ่งมาแค่2วันนี้รู้สึกว่ามัน แบบร่างกายมันความต้องการนะครับ ต้องการที่จะวิ่ง ความแบบ กระสันอยากวิ่ง อย่างรุนแรง <laughs> เฮ้ย อาทิตย์นี้ก็ไม่มีบอล เฮ้ยแบบซบจริงๆเลย ไม่เป็นไรครับ ลูกชายผมก็อาการดีขึ้นละ แต่ตัวผมเนี่ยเวลานอนเฝ้าก็ กินกับนอนก็ร่างกายไม่ค่อยดี ก็เดี๋ยวเย็นนี้เราไปฟิตเนสกัน แล้วก็ ไปหาโค้ชใหญ่ โค้ชใหญ่สอนฟิตเนสนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะไปวิ่งกันที่บนเขา ก็ สำหรับแฟนๆที่คอยติดตามก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็มีคอมเมนต์มาเต็มเลยครับ เป็น ร้อยเป็นพันคอมเมนต์ว่าเมื่อไหร่จะ ไปวิ่งสักทีนึงก็โอเคครับ ตามคำเรียกร้องของแฟนๆผู้ติดตามก็ 12 คน <laughs> โอเคครับโอเคลุยลุยพรุ่งนี้เราไปลุยไปวิ่งกันนะครับ ก็ใกล้จะหายแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ วันนี้อาจจะกลับบ้านแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป วิ่งกันนะครับ พวกเรา <laughs> สวัสดีครับ พบกับผม หัดวิ่งกับบังนินะครับ ก็วันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะไปวิ่งกัน ที่บนเขานะครับ สวนสาธารณะของเบตงนะครับ สนามฟุตบอลที่สวย แห่งหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ ตอนนี้ก็ อยากออกกำลังกายแล้วครับ เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายมา2วันแล้ว รู้สึกว่า มันกล้ามเนื้อเริ่มฝ่อ ไอ้ยะ แค่2วันนะครับ <laughs> ครับก็ <coughs> อาทิตย์นี้ไม่มีบอลนะครับมีแต่บอลทีมชาตินะครับก็ ใครอยากดูบอลทีมชาติก็ดูได้ที่โมโนนะครับแต่ว่า ผมน่าจะไม่ดูนะครับรอดู บอลอาทิตย์หน้าเลย ครับก็ อันนี้ก็จะมาพรุ่งนี้จะวิ่งประมาณ4 กิโลนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้อาจดูก่อนว่าจะวิ่งนานเท่าไหร่เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับ แล้วก็ไม่ได้วิ่งมา2วันนี้ กล้ามเนื้อน่าจะแข็งแรง น่าจะวิ่งได้มากกว่า4 กิโลนะครับ ก็ลองดูนะครับ สำหรับ การแข่งวิ่ง10 กิโล ในเดือนธันวาคมนะครับ จริงๆมันต้องซ้อมสัก6 เดือน แต่ว่าผมจะซ้อมสัก2 เดือน แล้วก็ไปลองดูนะครับ ลองดูนี่ยัง ก็คืออาจจะลองแข่งอาจจะนะครับแต่ยังไม่ตัดสินใจอะไรที แต่ว่า อย่างหนึ่งนะครับไม่ว่า คุณจะทำอะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นไปตาม ทฤษฎีทุกอย่างนะครับ แต่ว่าคนเรามันต้องมี คติประจำตัวนะครับ เก่งไม่กลัวครับกลัวขยัน <laughs> นะครับผมขยันวิ่งเนี่ย บางที อาจจะทำได้ดีก็ได้นะครับ ลองดูแล้วกัน ครับก็ โอ้มีแมวมาเล่นนะครับวันนี้ เอ้ย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับที่สนาม แล้วก็อยากวิ่งมากแล้วครับ ไปวิ่งด้วยกัน พรุ่งนี้น่าจะเจอกุ้งนะครับกุ้งน่าจะมาวิ่งด้วยแล้วก็จะได้คุยกัน ครับแล้วก็เดี๋ยว เย็นนี้ไม่แน่นะผมอาจจะไป สัมภาษณ์ท่านมังนะครับท่านมังนี่ไม่ได้คุยนานนะครับ เห็นว่าอาทิตย์หน้าต้องเจอทีมลอนดอนนะครับ อาร์เซนอลเจอสเปอร์นะครับบ้านสเปอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะนั้นก็เจอเชลซีนะครับ น่าจะเป็นอะไรที่มันหนักนะครับเราจะไปฟังสัมภาษณ์ของมังนะครับว่า ถ้าเจอทีม ลอนดอนเนี่ยอาร์เซนอลจะไปไหวไหม <laughs> โอเคครับโอเคเจอกันพรุ่งนี้นะครับ น่ารักจริงๆเลยแมวตัวนี้ สวัสดีครับพบกับผมนะครับ หัดวิ่งกับบังนินะครับ EP ที่ 29/2 นะครับก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:40 นะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปวิ่งกันนะครับ ก็หลังจาก ลูกชายจากโรงพยาบาลก็วิ่งเลยครับ <laughs> ก็ ไปเลยครับลุย โอ้ตอนนี้ก็ ยังมืดๆอยู่นะครับ ก็ เราจะไปวิ่งบนเขากันนะครับ ก็ เดี๋ยววิ่งเสร็จก็ได้คงคุยกันใหม่นะครับ ครับลุยกันเลย ครับก็ตอนนี้วิ่งครบ4 กิโลแล้วครับเดี๋ยว เดินต่ออีก 2-3 รอบนะครับ
สวัสดีครับ
อรุณก็ดี
ตีกันเราป่วยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามนะ
แนะนำตัวก่อนครับชื่ออะไรครับ
นัดครับนัด
นักวิ่ง
ครับผม
กี่กิโล
วิ่งวัยรุ่น5 โลครับ
5 โลนะ
5 โลพอ
แต่ว่าแชมป์ตลอดเลยใช่ไหม
ก็มีบ้างครับ
ไอ้เหี้ย
รองแชมป์
วิ่งมากี
มันเหมือนกับแมนยูนะครับลิเวอร์พูล่
ปีแล้ว
วิ่งมาตั้งแต่ ตอนอยู่ป.6 ครับกี่ปีครับ
โอ้ย ทำไมค่อยโมเท่าไหร่
ป.6 ป.6 ตอนนั้นป.6 ก็ประมาณ11 ปีเนาะ
อ๋อโอเค
ปี11 ปี
มีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่า วิ่งทุกวัน วิ่งไปก่อน
ใช่ วิ่งวิ่งเรื่อยๆวิ่งบ่อย
อ๋อ
ๆวิ่งแบบไม่หยุดอ่ะก็คือไม่หยุดไม่ใช่ว่าวิ่งทุกวันนะ
โอเค วิ่ง
คือวิ่งต่อเนื่องต่อเนื่องให้ต่อเนื่อง
วิ่งต่อเนื่องวิ่งต่อเนื่อง
โอเคโอเค
คือ
ใจนี้ก่อนครับวิ่งไม่ไหวแล้ว
ครับ
ครับก็ คืนนี้ไม่มีบอลนะคืนนี้ไม่มีบอลก็ ไม่รู้จะสัมภาษณ์แฟนลิเวอร์พูลยังไง นายทำอะไรปวดหลัง
ไม่
ถ้าปวดหลังต้องทำไง
ปวดหลังให้ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้ครับปวดหลัง แบบนั้นเหรอ มันช่วยตรงไหน
เรื่องนี้ไงมัน เป็นการ refer pain มันเป็นการคลายเส้น
อ๋อเป็นการคลายเส้น
ไอใช้มือข้างนี้กด
โอเค
แล้วก็นับ1 ถึง 10
เอาใหม่ยังไงนะ
เอาขาข้างขวาเนี่ยตั้ง
ขาตั้ง
แล้วก็มือเนี่ย
เอามือตั้งแล้วก็กด
ใช่
แล้วมือซ้ายอ่ะ
มือซ้ายนี่ไงนี่ จับ
ตั้งเฉยๆ
ใช่แล้วก็กดนับ1 ถึง 10
เดี๋ยวแป๊บนึง เอาใหม่ ไปฝึกว่าอ้อโหหลังเรา
แล้วข้างนี้ นี่
มือตั้ง
ตัวนี้กดนี่ตัวนี้จับแล้วใช้แรง
อ๋อโอเคโอเค
หัวไหล่กดลงไป
โอเคเดี๋ยว
กดไปเยอะๆให้มันตึงช่วงเนี่ย
ลองดูบ้าง
ช่วงสะโพกถึงหลังเนี่ยมันจะตึงแล้วก็มันจะตึงนี้ แล้วกดลงไปสัก10
อ๋อ
วินาทีแล้ว
โอเค
คลายแล้วก็เปลี่ยนข้างนี้บ้าง
โอเค
อันนี้เป็นการ คลายกล้ามเนื้อหลัง
คลายกล้ามเนื้อหลัง
กับสะโพก โอเค
ทำมาตอนนี้อยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวจะไปชั่งน้ำหนักกัน ลองดูว่าวันนี้วันที่29สวัสดีครับ <coughs> วัน <coughs> นี้ก็วิ่งครบ4 กิโลนะครับก็ ถือว่า โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับ